สารคดีที่นี่ราชบุรี วันนี้เสนอตอน วัดเวียงทุน วัดเวียงทุนตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบสาม บ้านเวียงทุน ตำบลเกาะสารพระ อำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรี สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ที่ดินตั้งวัดมีเนื้อที่ สิบห้า ไร่ สามงาน สิบสาม ตารางวา มีที่ธรณีสงฆ์จำนวน ห้า แปลง เนื้อที่ สามสิบเจ็ด ไร่ หนึ่ง งาน เก้าสิบสอง ตารางวา อาคารเสนาสนะประกอบด้วย อุโบสถกว้าง แปด เมตร ยาว ยี่สิบเอ็ด เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก ศาลาการประเรียนกว้าง สิบสี่ เมตร ยาว ยี่สิบสี่ เมตร สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กทรงไทย หอสวดมนต์กว้าง เก้า เมตร ยาว ยี่สิบสี่ เมตร สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กทรงไทย สองชั้น กุฏิสงฆ์จำนวน ห้า หลัง เป็นอาคารไม้หนึ่งหลัง ครึ่งตึกครึ่งไม้สองหลัง และตึกหนึ่งหลัง วิหารกว้าง สอง เมตร ยาว หก เมตร เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กทรงไทย สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ศาลาบำเพ็ญกุศลจำนวนหนึ่งหลัง สร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก ปูชนียวัตถุ มีพระประธานประจำอุโบสถหนึ่งองค์ พร้อมพระอัครสาวก วัดเวียงทุนตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบสี่ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด เขตวิสุงคามสีมากว้าง สี่สิบ เมตร ยาว แปดสิบ เมตร ปัจจุบันมีพระครูอุดมธรรม ประยุทธ์ เป็นเจ้าอาวาสการศึกษามีโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกธรรม เปิดสอนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก